สวัสดีครับคุณแอม รบกวนเช็คข้อมูลให้หน่อยครับ ทำไมน้ำยาหล่อเย็นในรถผมถึงเป็นสีเขียว ผมเช็คกับศูนย์เขาแจ้งว่ารถ Suzuki ใช้น้ำยาหล่อเย็นสีฟ้าเท่านั้น คุณแอมเอาน้ำยาจากไหนมาใส่ให้ผมครับ ทำไมเป็นสีเขียว ช่วยตอบด้วยนะครับ ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ
Suzuki Way of Life.
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็พบกับแอมในช่วงถามปุ๊บ ตอบปั๊บ หลังจากที่มีลูกค้านะคะ สงสัยแล้วก็กังวลใจในเรื่องของสีของน้ำยาหล่อเย็นที่อยู่ในรถของเราในแต่ละรุ่นนะคะ วันนี้แอมมี รถมาให้ลูกค้าได้พิสูจน์กันถึง สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ ว่าน้ำยาหล่อเย็นที่ถูกต้องจริงๆเราต้องเป็นสีอะไร เรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนค่ะ ตัวแรกของเราที่เราจะพิสูจน์กันวันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในเนี้ยน้ำยาหล่อเย็นเป็นสีอะไร นี่ใครที่ ไม่แน่ใจนะ ลองเปิดรถตัวเองดูได้นะคะ น้ำยาหล่อเย็นของตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ จะเป็นสีออกสีเขียวเนาะ นี่ไปลองทำที่บ้านได้นะคะ <laughs> อ่า ต่อไปในส่วนของตัว Ertiga มาดูกันบ้างดีกว่า Ertiga ของเราเป็นสีอะไรนะ สีอะไรนะ สีอะไรนะ อ่า มาดูกันค่ะ นี่ Ertiga ก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ถ้าลูกค้าไม่ถามนะ แอมก็ยังไม่รู้นะว่ารถ ตัวเองน้ำยาหล่อเย็นเป็นสีอะไร <laughs> โอเค Ertiga สีเขียวนะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเซียสกันบ้างค่ะ เซียสน้ำยาหล่อเย็นเป็นสีอะไรดี มาพิสูจน์กันเลย อ่า นี่เซียสเป็นสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ ลูกค้า อ่า โอเค อีกรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งของเราจะเป็นรุ่น Swift นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า น้ำยาหล่อเย็นของ Swift เป็นสีอะไร อ่า Swift สีที่ออกคือ สีฟ้าค่ะ ทีนี้แอมจะบอกว่าในส่วนของรถที่เราเอามาพิสูจน์กันวันนี้นะคะ เป็นรถใหม่ที่ยังไม่เคยลงไปวิ่ง ยังไม่เคยมีการทำอะไรกับรถเลยนะคะ มาแบบไหนก็เอามาพิสูจน์ให้ดูแบบนั้น เราก็เลยได้ข้อสรุปมาว่า รถนะคะที่ประกอบจากประเทศอินโด อย่างเช่น Ertiga เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ย ตัวน้ำยาหล่อเย็นเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวมาจากอินโดเลยนะคะ ส่วนรถที่ประกอบในบ้านเราอย่างเช่น Ciaz หรือ Swift นะคะ ในบ้านเราของ Suzuki เนี่ยจะใช้น้ำยาหล่อเย็นที่เป็นสีฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ คือข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าในส่วนของการ เปลี่ยนถ่ายนะคะ ในระยะต่อไปที่ลูกค้าจะเอาเข้ามาเช็คเนี่ย เราจะใช้น้ำยาหล่อเย็นในประเทศของเราที่เป็นสีฟ้าเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้า เอ็กซ์ แอล เซเว่น หรือ Ertiga ไม่ต้องตกใจ หากลูกค้าพบว่าน้ำยาหล่อเย็นของตัวเองเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะ และสำหรับข้อแตกต่างของน้ำยาหล่อเย็นสีเขียวกับสีฟ้านะคะ ก็คือถ้าน้ำยาหล่อเย็นสีเขียวจะต้องเปลี่ยนในระยะ สี่หมื่น โลนะคะ ทุกๆ สี่หมื่น แต่ถ้าเป็นน้ำยาหล่อเย็นสีฟ้าที่ผลิตในบ้านเราเนี่ยจะเปลี่ยนถ่ายต่อเมื่อถึงทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ ถึงจะเปลี่ยนถ่ายตัวน้ำยาหล่อเย็น และเพื่อความสบายใจคลายกังวล แอมแนะนำให้ลูกค้าเอารถเข้ารับบริการเช็คระยะตามระยะที่กำหนด และใช้ผลิตภัณฑ์ของ Suzuki เท่านั้น เพื่อลูกค้าจะได้มั่นใจได้ว่า คุณได้รับผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจาก Suzuki ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ ต้องการให้แอมหาคำตอบให้นะคะ ก็สามารถเม้นคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือทัก inbox เข้ามาคุยส่วนตัวก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามแอมในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ว่าจะเอาสาระดีๆ มาฝากกันในเรื่องไหนอีกนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดตามแอมนะคะ สามารถติดตามได้ตามช่องทาง Facebook มาพร Suzuki YouTube Channel Suzuki Thailand Club ให้แอมดูแลรถคันใหม่ของคุณนะคะเซลล์แอมขายรถมากกว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คัน เชื่อใจเรื่องบริการก่อนและหลังการขายได้แน่นอนค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากแอมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ